ลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ เพื่อกระจายความเสี่ยงและสร้างผลตอบแทน กับกองทุนเปิด TMB อีสท์สปริง Global Smart Bond หรือ TMB-ES-GSBOND ตราสารหนี้ถือเป็นสินทรัพย์การลงทุนที่เป็นที่นิยมสูงมาโดยตลอด เนื่องจากเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยดีกว่าการฝากเงินกับธนาคาร และมีความเสี่ยงหรือความผันผวนน้อยกว่าการลงทุนในหุ้น จึงทำให้คนทั่วไปมักเลือกตราสารหนี้เป็นส่วนผสมหนึ่งในการบริหารจัดการเงินออม ให้มีความสมดุลระหว่างผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เหมาะสมกับตนเอง ตราสารหนี้ต่างประเทศ โดยเฉพาะฝั่งอเมริกา มีความหลากหลาย ตั้งแต่ตราสารหนี้บริษัทชั้นดีที่มีความมั่นคงสูง ไปจนถึงตราสารหนี้ High Yield ที่ให้ผลตอบแทนสูง แต่ความผันผวนอาจสูงขึ้นเช่นกัน ซึ่งผู้จัดการกองทุนสามารถจัดการเลือก Mix and Match ตราสารหนี้อย่างเหมาะสม ตามสภาวะการลงทุน ได้มาซึ่งพอร์ตการลงทุนตราสารหนี้ที่มีคุณภาพ กองทุนเปิด TMB อีสท์สปริง Global Smart Bond หรือ TMB-ES-GSBOND คือกองทุนที่เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองเดียว หรือ Master Fund คือกองทุน JP Morgan Funds Income Fund มุ่งหาผลตอบแทนผ่านการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลก โดยกองทุนมีหลักการสำคัญในการกระจายการลงทุนไปในตราสารหนี้ประเภทต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วโลก ไม่น้อยกว่า67%ของมูลค่าทรัพย์สิน กองทุนเปิด TMB อีสท์สปริง Global Smart Bond หรือ TMB-ES-GSBOND มีจุดเด่นคือเข้าลงทุนในกองทุนหลักที่มีคุณภาพ คือกองทุน JP Morgan Funds Income Fund ซึ่งมีการใช้ข้อมูลจากบทวิจัย ทั้งในเชิงพื้นฐาน เชิงปริมาณ และเชิงเทคนิคเข้ามาวิเคราะห์ตั้งแต่ระดับมหภาค รายธุรกิจไปจนถึงกิจการที่เข้าลงทุนในตราสารหนี้ เพื่อหาตัวเลือกการลงทุนที่ดีที่สุด และมีการปรับพอร์ตแบบ dynamic ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ กองทุนเปิด TMB อีสท์สปริง Global Smart Bond หรือ TMB-ES-GSBOND เหมาะสำหรับผู้ต้องการแสวงหาผลตอบแทนที่มากกว่าเงินฝาก และตราสารหนี้ระยะสั้น สามารถรับมือความผันผวนได้บ้าง และต้องการกระจายความเสี่ยงของการลงทุนผ่านกองทุนที่มีคุณภาพ เชื่อถือได้ และบริหารโดยผู้เชี่ยวชาญในระดับโลก กองทุนเปิด TMB อีสท์สปริง Global Smart Bond หรือ TMB-ES-GSBOND ทางเลือกในการลงทุนตราสารหนี้ที่ตอบโจทย์สำหรับคุณ